สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn หนูชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไร
My body
My body ของใครคะ
My body ของเฌอแตมนี่ค่ะ
หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะลูก หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะ
ฟอ ฟัน
โอเคใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมลูก แล้วใช้มือทำอะไรได้บ้างคะ ใช้มือทำอะไรได้บ้างลูก
หยิบสิ่งของ
อ๋อใช้มือไว้หยิบจับสิ่งของใช่ไหมลูกอ๋อจับได้หลายๆอย่างใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่มีตาลูก
ก็
จะเป็นยังไงคะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อืม
ใช่ไหมลูก
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไรบ้าง
มองไม่เห็น
อย่างเช่นเล่นเล่นมือถือเยอะทำให้ตาเสียได้ไหม
ตาเสียได้ค่ะประมาณ
ถ้างั้นเราอย่าเล่นมือถือเยอะนะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเคเอาบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะด้วย
บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn หนูชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไร
My body
My body ของใครคะ
My body ของเฌอแตมนี่ค่ะ
หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะลูก หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะ
ฟอ ฟัน
โอเคใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมลูก แล้วใช้มือทำอะไรได้บ้างคะ ใช้มือทำอะไรได้บ้างลูก
หยิบสิ่งของ
อ๋อใช้มือไว้หยิบจับสิ่งของใช่ไหมลูกอ๋อจับได้หลายๆอย่างใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่มีตาลูก
ก็
เป็นยังไงคะ
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
อืม
ใช่ไหมลูก
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไรบ้าง
มองไม่เห็น
อย่างเช่นเล่นเล่นมือถือเยอะทำให้ตาเสียได้ไหม
ตาเสียได้ค่ะประมาณ
ถ้างั้นเราอย่าเล่นมือถือเยอะนะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเคเอาบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีค่ะด้วย
บ๊ายบาย
โอเค
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn หนูชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไร
My body
My body ของใครคะ
My body ของเฌอแตมนี่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Pornpawee Chaitaworn หนูชื่อน้องเฌอแตมค่ะ
เรียนเรื่องอะไร
My body
My body My body ของใครคะ
My body ของสตางค์นี่ค่ะ
อ๋อ ร่างกายของ หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะลูก
ขอบคุณค่ะ
หนูใช้อะไรในการบดเคี้ยวอาหารคะ
ฟอฟัน
โอเค ใช้ฟันในการบดเคี้ยวอาหารใช่ไหมลูก แล้วใช้มือทำอะไรได้บ้างคะ ใช้มือทำอะไรได้บ้างลูก
หยิบสิ่งของ
อ๋อ ใช้มือไว้หยิบจับสิ่งของใช่ไหมลูก อ๋อ จับได้หลาย ๆ อย่างใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่มีตาลูก
ก็
จะเป็นยังไงคะ
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นใช่ไหมลูก
อืม
โอเค
อย่างเช่น อย่างเช่นอะไรบ้าง
มองไม่เห็นตา
อย่างเช่นเล่นเล่นมือถือเยอะทำให้ตาเสียได้ไหม
ตาเสียได้ค่ะเพราะมันเป็น
ถ้างั้นเราอย่าเล่นมือถือเยอะนะ
โอเคค่ะ
โอเคไหม
โอเค
โอเค เอาบ๊ายบายเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย โอเค